แถลงข่าวการแข่งขันสตรีทบาสเกตบอล ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา นายดำรงเกียรติพินิจการ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา นายกำพลศิริสมบูรณ์ลาภ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายตลาดเขตพัทยา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา นางวรินทร์นภาอร ปิยวโร ประธานผู้จัดงาน PATTAYA BEACH BAS สองพันยี่สิบสอง ร่วมกันแถลงข่าวการจัดการแข่งขันสตรีทบาสเกตบอล โดยมีนายรัตนชัย สุทธิเดชานัย ผู้ทรงคุณวุฒิเมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ร่วมกับเมืองพัทยา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา สโมสรบาสเกตบอลสไนเปอร์แอนด์พาร์ทเนอร์ ร่วมกันจัดการแข่งขันสตรีทบาสเกตบอล สามคูณสาม หรือ PATTAYA BEACH BAS สามคูณสาม สองพันยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเผยแพร่การแข่งขันบาสเกตบอล สาม คน ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมทั้งยังเป็นการพัฒนานักกีฬา ยกระดับบุคลากรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้มีความสามารถทัดเทียมระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างสุขภาพพลานามัย คุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจ นักกีฬา การรู้จักหน้าที่ มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ ความสามัคคี และการรู้จักทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และยังเป็นการพัฒนาด้านจิตใจให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งนี้เพื่อสร้างความแตกต่างด้านแฟชั่นการแต่งกาย ในการแข่งขันของนักกีฬาบาสเกตบอล และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านกีฬา เศรษฐกิจของเมืองพัทยาให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ในยุคของ New Normal โดยจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานซันเคน ชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยมีมาตรการคุมเข้มการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนด นักกีฬา โค้ช และทีมงานทุกคน ได้รับการฉีดวัคซีน และผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบทุกคนก่อนเข้าในสนามครับ นิว ยี่สิบสี่ อัมพร ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน